ภาพหลุดมาแล้วเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงสาวผมสั้นกลางสนามบิน และต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาขาเผือกวิจารณ์สนั่น เมื่อวงในแฉแหลกคู่รักเก้าปี ที่เรื่องฉาวกำลังจะแดง หลังย่องพาผู้หญิงผมสั้น เปิดตัวเที่ยวที่ภูเก็ต โดยเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้อยู่ๆน้ำตาก็จะไหล ผัวไปภูเก็ตกับใคร ผู้หญิงผมสั้น คนนั้นคือใคร อ๋อ คนที่ผัวบอกว่ากำลังคุยคุยอยู่เองสินะ ผัว move on ไวไม่ผิด แต่กูเองที่ทำใจไม่ได้ คนนี้คนเดียวกับที่ผัวพาไปดูที่ดูทาง ตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆชะ โอเค สวยอยู่ หนูยอมให้ก็ได้ แฮชแท็กรำพึงรำพัน เพราะพิษไฟเซอร์ ซึ่งหลังจากนั้นชาวเน็ตต่างก็พุ่งเป้าไปที่เวียร์ ศุกลวัฒน์และคอมเมนต์อย่างมากมายอาทิ พี่วออนี้เอง เพื่อนเห็นตำตา มันว่าช้ำใจ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ไม่ใช่เฮียเวียร์ใช่ไหม คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า นึกถึงคนเดียว เวียร์ผัวในฝัน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ก็ขอให้รักนี้ได้แต่งงานอยู่เป็นครอบครัวแบบที่เฮียต้องการสักทีนะคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอ่านแล้วน้ำตาตกใน และล่าสุดก็มีผู้ใช้อินสตาแกรมออกมาเผยภาพชัดๆ เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่จังหวัดภูเก็ต หลังโดนลือ ควงสาวผมสั้นกลางสนามบิน โดยงานนี้มีภาพหลุดของเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ภูเก็ตออกมา แต่เป็นภาพที่เจ้าตัวได้เดินทางไปถ่ายละคร ร่วมกับนางเอกของเรื่องอย่างพระพายรมิดา เอาเป็นว่าข่าวลือของเวียร์ควงสาวผมสั้น จะจริงหรือไม่ยังไม่ขอคอนเฟิร์ม แต่ที่คอนเฟิร์มคือเจ้าตัวอยู่ที่ภูเก็ตจริงๆ และตอนนี้ก็มีกระแสข่าวกระจายในโลกโซเชียล ว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงสาวผมสั้นกลางสนามบิน ซึ่งงานนี้ยังมีการคอนเฟิร์มออกมาบอกว่าสาวผมสั้นคนดังกล่าวเป็นคนเดียวกันกับที่เวียร์ ศุกลวัฒน์พาไปดูที่หลังจากที่เลิกลากับเบลล่ารานีแรกๆอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ